อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านของพวกเรานะคะ อันนี้จะเป็นหลังบ้านของเรานะคะ
Mommy May Tv ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
That is was the mountain that I really love it. Then when we see that Uthai Thani. This time I sleep only one time and I wake up and so happy. <laughs>
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านแห่งใหม่ของพวกเรานะคะ ก็วันนี้นะคะพวกเราก็มาถึงที่นี่เรียบร้อยปลอดภัยแล้วนะคะ ก็ตื่นขึ้นมาเจอภูเขา คือแบบว่า มันมีความสุขมากเลยนะคะ ทุกคนแม่เมย์ก็ตื่นมาแต่เช้าแล้วก็มารับบรรยากาศดีๆนะคะ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะคะว่าบ้านหลังเนี้ยที่แม่เมย์ย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยเช่าหรือซื้อนะคะ คือจะบอกว่าแม่เมย์เนี่ยไม่ได้ซื้อนะคะ ทุกคนแม่เมย์เนี่ยก็เช่าเขาอยู่นะคะ เช่าเขาอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่มีงบประมาณในการซื้อบ้าน ต่อให้ซื้อบ้านได้ก็กู้แบงค์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าแบงค์ไม่ให้กู้เงินนะคะคือแม่เมย์เนี่ยไม่มีศักยภาพในการกู้เงินซื้อบ้านนะคะ เพราะว่าแม่เมย์เนี่ยไม่ได้ทำงานประจำไม่ได้มีเอกสารในการประกอบการกู้แบงค์นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ในการกู้แบงค์ซื้อบ้าน เพราะว่าทางแบงค์เนี่ยเขาก็ต้องการเอกสารรับรองเงินเดือนนู่นนี่นั่นเนาะ คือแม่เมย์ไม่มีนะคะ เพราะว่าแม่เมย์เนี่ยเป็นแม่บ้านนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย แม่เมย์ก็ทำได้แค่ YouTube แต่ว่า YouTube เนี่ยมันก็ยังเป็นอาชีพที่กล้ำกึ่งที่แบงค์เขาก็ยังไม่อยากให้เรากู้เงินซื้อบ้านนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ พวกเราก็เช่าไปนะคะ เมื่อไหร่ที่เรามีเงินหรือว่าพวกพวกเราพร้อมหรือว่ามีเงินสดนะคะ เก็บเงินไปก่อนแล้วค่อยซื้อนะคะ
Hello, darling.
Hello.
Did you sleep good last night?
Yeah.
Very good. น้องคลีโอกำลังนอนอยู่นะคะ ยังไม่ตื่น นี่ อันนี้เราจะใช้สองเตียงติดกันนะคะ นี่กว้างมากนะคะทุกคน นอนหลับสบายเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้คือเขาต้องเอาประตูออกนะคะ เพราะว่า Daddy กันดาฟเนี่ยเข้าไปข้างในไม่ได้ แต่ห้องน้ำก็ ห้องน้ำนี่กว้างเลยนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ คือ Daddy กันดาฟก็จะไปอาบน้ำตรงนั้นนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ ห้องน้ำนี่กว้าง เห็นไหมคะ อ่า กว้างมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านของพวกเรานะคะ ก็จะมีทางลงให้กับ Daddy กันดาฟด้วยนะคะ พวกเรายังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ เพราะว่ามันยังไม่อยู่ตัวนะคะ เดี๋ยวรอให้อยู่ตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยปลูก ฉะนั้นถ้วยคีโอนี่เอาไว้ให้อาหารหมานะคะ คีโอมีหมา หมาแถวนี้นะคะ รักคีโอ นี่อันนี้ก็จะเป็นบ้านข้างๆนะคะ บรรยากาศดีมาก นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ชิลๆเปลหน้าบ้านของพวกเรา เดี๋ยวตรงนี้นะคะ พวกเราก็จะปลูกผักปลูกอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมกันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านตรงข้าม ฝั่งตรงนู้นก็สวยนะคะ ข้างหน้าบ้านก็จะมีดอกไม้ ดอกตะเบก ดอกตะแบกนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็มีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นบริเวณจอดรถนะคะ คือกว้างมากนะคะ นี่ นี่ฝั่งข้างๆ คือต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นนะคะที่นี่ นี่ บรรยากาศ Darling, say hi to everyone.
Hello.
How do you feel? Let's go.
Wonderful.
เอาทางข้างนู้นเลยเอาเอาข้างนั้นหมุนให้แม่หน่อย หมุนเข้าล็อกให้แม่หน่อยค่ะ โอ้ยเกโอค่ะ มีดอกไม้สีม่วง
แม่คะ
ด้า darling
แม่ แม่รู้ไหมว่า
ด้า
Wow.
ว่ามีพวงชมพูหลังบ้านเราด้วย
เฮ้ยจริงดิ
อ่า
มีพวงชมพูหลังบ้านเราด้วยเหรอ
แต่พวงเล็กๆอืมพวงเล็กๆ
Oh.
ดี
นะ
พี่โอรู้ไหมว่าบ้านเราหน้าบ้านเรามีดอกไม้สีม่วง
I see the butterfly.
Yes, yes.
It's up there.
Hey, jump.
คือแบบอืม
แล้วก็มีลูกน้อยหนาด้วย
สวัสดีค่ะยังคะ
มีน้อยหนาด้วยนะคะ
อันนี้น้องสาวนะคะ น้องนัท น้องนัทก็มาอยู่กับแม่เมย์นะคะ I take you over there. ป่ะเดี๋ยวเราไป
Beautiful, huh?
แป๊บหนึ่ง
Really there?
I don't know. I have not seen anyone yet. But I think that house is good.
Hey, look at that.
บรรยากาศดีนะคะ ตอนเช้าๆ พวกเราก็จะเดินเล่นพา
กงกง
daddy ไปชมเขา There is the mountain behind us. Mountain behind us.
Whoa.
I think you will see over there. มันเลยมัน
Butterfly.
อุ้ยพี่เรานี่มันต้นอะไรเนี่ยนี่ชมพูเนี่ย
One.
ต้นอะไรชมพูเนี่ย
นี่เหรอ
ใช่ค่ะโอ้พี่โอเคดูนกอันนั้นนู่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 น That is the one with the head. Did you see that? You see not? What's the over there, over there, over there. No, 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 no. There, there, there. Bird with the the yellow head.
อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ข้างนอก แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นที่นั่งกินข้าวของพวกเรานะคะ ยังมีของไม่เยอะนะคะ ส่วนทีวีตู้เย็นนี่ก็จะเป็นของเจ้าของบ้านนะคะ แม่เมย์ก็ยังจัดไม่เสร็จนะคะ